สวัสดีครับครับผมอมรวัฒน์นะครับ วันนี้ผมก็มาพบกับลูกค้าของโกเลจินนะครับ ที่ทานโกเลจินแล้วประทับใจนะครับ วันนี้เราอยู่บางแคนะครับ มาพบกับพี่วุฒิ
ครับ
นะครับพี่วุฒิแนะนำตัวหน่อยครับพี่วุฒิครับ
ครับผมวุฒิพงศ์รัตนศิลปภาอาชีพค้าขายครับ
ครับขายอะไรครับพี่วุฒิครับ
ขายขนมปังปิ้งครับ
ขายขนมปังปิ้งเนาะ
ครับ
ครับ ก็พี่วุฒิประทับใจนะครับในการทานโกเลจินเนาะ
ครับ
นะครับ ทำไมถึงทานโกเลจินครับมีอาการแบบไหนครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าผมมีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานความดันนะครับแล้ว
ครับ ครับ
พอเป็นนานๆเนี่ยการค้าขายของผมต้องตื่นตอนเช้าทำให้เรี่ยวแรงของผมไม่ค่อยดีนะฮะมีอาการเพลียทั้งวันแล้วกลางคืนผมก็หลับแบบตื่นๆไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวครับจนเพื่อนแนะนำให้มาเจอโกเลจินก็เลยซื้อลองทานดูครับ
ครับ อาการของพี่นี่ตอนที่มีอาการถึงเห็นบอกว่า ถึงขนาดนี้โอ้โหต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรก็ลำบากใช่ไหมครับ
ครับ ก็หลัง
เป็นยังไงนะฮะ
จากอาบน้ำเสร็จจะมาใส่เสื้อผ้าเพื่อไปค้าขายตอนเช้ามีอาการเซอย่างเห็นได้ชัดครับแบบยืนไม่ได้
ยืนไม่ได้เลย
ต้องเอาหลังพิงฝาครับ
ต้องหลังพิงฝาเลย
ครับถึงขนาดนั้นแล้วก็เลยรู้ตัวว่าไม่ไหวแล้วร่างกาย ประกอบกับเพื่อนเคยทานตัวนี้โกเลจิน
ครับ ครับ เพื่อนแนะนำ
แนะนำมาแล้วก็ซื้อมาให้ผมลองทานดูก่อน
ครับ
เขาบอกไม่ใช่ยานะบอกโอเค ไม่ใช่ยาก็ลองดู
เราทานแล้วเป็นไงบ้างทานโคลลาเจน
เห็นผลครับ
ครับ
เห็นผลน่าทึ่ง
เป็นยังไงเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
ครับ วันแรกที่ผมทานนะครับผมจะทานเพื่อนแนะนำบอกว่าก่อนนอนให้ทานเม็ดหนึ่งก่อนเพื่อให้ลองดูว่าเป็นยังไงเพราะผมก็ทานดูคืนนั้นทานไปเม็ดแรกตอนเช้าตื่นขึ้นมา รู้สึกสดชื่นขึ้นแต่ยังไม่ใช่ว่าสดชื่นแบบเป๊ะๆไม่ใช่นะดีขึ้นเรื่อยๆ
สดชื่นขึ้น
ก็เซน้อยลง ผมก็เลยทานออกมาเรื่อยๆ
ครับ
จนทุกวันนี้ไม่มีเซแล้วครับ
ไม่มีเซแล้วตอนนี้ใช้ชีวิตปกติ
ใช้ชีวิตปกติครับ
ดูหน้าตาสดใสขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
ดูถ้าไม่บอกนี่ดูเหมือนไม่ป่วยเป็นอะไร
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะแล้วอาการที่โรคประจำตัวที่เป็นอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ผมมีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานความดันหัวใจด้วยนะครับ
ครับ
เป็นที่น่าแปลก ความหวานน้ำตาลในเลือดของผมลดลงด้วย เพราะว่าผมสม่ำเสมอเรื่องการทานยาแล้วก็มีตัวนี้มาช่วยเสริมผมเดาว่าอย่างนั้น
ครับ
เชื่อว่าอย่างนั้นด้วยซ้ำไปว่าเขาสามารถทำให้ผมน้ำตาลในเลือดดีขึ้นได้
ตอนนี้คุมได้จากเมื่อก่อนนี่เป็นยังไงครับ
ครับ เมื่อก่อนนี่190 200 180เสมอเลย ฮะ
ก็คุมไม่ค่อยได้
คุมไม่ได้เลยครับ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ140
นิ่ง
150 150กับสำหรับอายุสำหรับตอนผม ประมาณนี้นะ
ครับ
ถือว่าปกติแล้วล่ะคุณหมอเขาก็บอกแบบนั้น
ฮะ
ถ้าท่านผู้ชมที่คิดจะทานโกเลจินตัวนี้ผมว่าอย่าลังเลเลยครับ สินค้า โอเคมากดีมากครับตัวนี้เพราะว่าผมทานแล้วเห็นผลแต่อย่ามาเชื่อ 100% ต้องทานดูครับ นะฮะดีขึ้นครับ สำหรับตัวผมดีขึ้นแน่นอน